ครับสินค้านะครับของบ้านมะเกลือใหม่นะครับตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินอยู่กับพี่อะไรครับ
พี่พิสมัยค่ะ
พี่สมัย พี่พิสมัยเนาะ
ค่ะ
เราทอเองใช่ไหม
ทอเองทำเองที่บ้านนะคะ ที่ไม่ได้ราคานี้นะคะ
พี่ทำเองใช่ไหมเรา
ที่ได้ราคานี้ค่ะ
นี่ราคาส่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
15 บาท
ค่ะ มาในงานของพระนะคะ พอดีให้ญาติโยมได้ใช้ของราคากันเอง
ของ ราคากันเองเนาะ
ค่ะ
คุณยายทำไหม
คุณยายก็ทำค่ะ ช่วยกันทำค่ะ
คุณยายก็ทำเนาะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์ใช่ไหมครับ
อุปกรณ์เป็นกี่ เขาเรียกอะไรกี่ทดสอบกี่ทดลอง
ถ้าเราจะไปหาซื้อได้ที่ไหน
ตรงนี้เหรอคะมันเดี๋ยวนี้มันเขาทำกันเอง
ไม่ใช่ผ้าพี่นะจะไปซื้อที่ไหน
อ๋อ ซื้อได้ที่บ้าน บ้านมะเกลือใหม่หมู่ที่ 1
บ้านมะเกลือใหม่ชุดหนึ่ง
ค่ะ
ถามหา
พี่พิสมัย
พิพิธสมัย
แพทย์ประจำตำบลค่ะ
แพทย์ประจำตำบล
ค่ะ
มะเกลือใหม่
ค่ะ
ก็จะมีผ้า เช็ดเท้า
ผมเช็ดเท้าทอเอง
ทอเองวันหนึ่งทำได้เยอะไหม
วันหนึ่งตีไปประมาณถ้าเราก็เป็นเสริมเนาะค่ะเนาะประมาณ10-20 ผืน
10-20 ผืน
ค่ะ เวลาว่าง
ถ้าอยู่บ้านทำทั้งวันนึงได้ประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ20 กว่าผืนนี่แหละค่ะ
20 กว่าผืน
ค่ะ
ก็ถือว่า ช่วยแบ่งเบาเนาะรายจ่ายเนาะ
อาชีพเสริม ค่ะ เป็นอาชีพเสริม
อาชีพเสริมคนขยันไม่อดตายนะครับ
ค่ะ อาชีพเสริม
บ้านมะเกลือมีแต่คนรวยเพราะว่าขยันใช่ไหม
แล้วยาย
ใช่ไหมยาย
พอยายจะได้ไม่เหงาผู้สูงอายุอยู่บ้านจะได้ไม่เหงาค่ะ
นี่ ชื่อคุณยายอะไรครับเนี่ย
คุณยายหมวย
ยายหมวยเนาะ
ค่ะ
ยายหมวยนี่นามสกุลอะไร
ด้วงสูงเนิน
ดวงสูงเนินอ๋อคุณพี่ล่ะ
คุณพี่ยุคอนันต์
ยุอนันต์เนาะอ๋อครับอันนี้ลูกชาย
ค่ะ อันนี้หลานลูกของลูกสาวยายอีกคนนึง
อ๋อ อ๋อ
หลานชาย
หลานชายมาช่วย
มาช่วยขายปิดเทอม
มาปิดเทอมหารายได้ทำเป็นไหมหลานชายทำเป็นไหม
ก็ขายเป็นอย่างเดียวแผนกขาย
ขายเป็นอย่างเดียวฮะ
ขายเป็นอย่างเดียวเนาะครับผม
แผนกขายค่ะแผนกขายพันใจ
ครับอยู่กับคุณพี่พิสมัยนะครับคุณยายหมวยบ้านมะเกลือใหม่นะครับวันนี้มาดูการทำพรมเช็ดเท้า สินค้าโอท็อปของหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับเพราะว่าคนขยันจะไม่อดตายนะครับเรามาดู
คุณยาย
วันนี้ก็มาดูการทำนะครับ คุณยายสอดคุณลูกก็จะทอเนาะ
ค่ะ
<laughs> นี่ก็ดูกันสดๆเลยนะครับ ถ้าต้องการพรมเช็ดเท้านะครับราคาช่วยเหลือนะครับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ผืนละ15 บาทนะครับไปซื้อได้ที่บ้านมะเกลือใหม่ ตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะครับ ให้ดูการทอเนาะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ15 บาทนี่เรามาขายในงานแบบนี้แต่ถ้าที่บ้านเราจะขาย20 บาท
อ๋ออยู่ที่บ้าน20 บาท
ค่ะ
ถ้าออกตามงานคณะสงฆ์15 บาทช่วยคณะสงฆ์เนาะ
ค่ะช่วยคณะสงฆ์
อ๋อผืนละ20 บาทนะครับ
นี่เหรอ ค่ะ
เดี๋ยวเราได้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดูมุมสอดแล้วกัน นะครับก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะครับก็พอสมควรนะครับแต่
ภูมิทดสอบ
ครับ
ภูมิทดลอง
ปกติต้องทำ2คนใช่ไหม
ถ้ากรีดตรงนี้ทำคนเดียวก็ได้แต่มันจะต้องมีอุปกรณ์ครบกว่านี้
อ๋อเราอยู่บ้านเรามีที่สอดมีทุกอย่างเนาะ
ค่ะ มีกี่อีกอย่างหนึ่ง
มีกี่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจทดลอง
ทดลองเนาะ
ออกงานค่ะ
ครับผม
ทดลองออกงานให้รู้ว่าเราวิธีทำแบบนี้นะคะ
ครับ
เราทำจริงเราไม่ได้รับเข้ามา
อันนี้ผู้ช่วยบ้านนาแกก็จะมาดูวิธีทำนะครับเดี๋ยวแกจะไปสอนลูกบ้าน รักจำไว้นะครับ
พระอาจารย์ก็สนใจพระอาจารย์
พระอาจารย์
วัดใหม่
จะทำที่วัดใหม่สันตินะครับพระอาจารย์ชัยยุทธนะครับ
เดี๋ยวท่านจะทำแข่ง
นี่ครับ เพราะว่าอยู่ตำบลเดียวกันไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเชิญไปเป็นวิทยากร
ค่ะ
สอนไม่ออกเนาะ
ค่ะ
ทำไว้ใช้ที่บ้านวัด
ยินดีค่ะยินดี
<laughs> แพทย์ประจำตำบลมะเกลือใหม่เนาะ
ค่ะ
มีกำนันใหม่แล้วเนาะ
กำนันหิรัญพรหมใจค่ะ
ก็ท่านนิรันดร์พรหมปัญใจอ๋อนายกมีใหม่ยังครับ
นายกยังค่ะยัง
อย่างอ๋อที่ตายนายกเนาะ
นายก
นายก
เป็นลูก
รอเลือกตั้งใหม่ครับรอเลือกตั้งใหม่
ไม่ ต้องรอเลือกตั้งค่ะท่านใช่ค่ะ
ครับผม
โอเคยังคะ
ครับเอาละครับโอเคแล้วครับแต่ดูบรรยากาศการทำนะครับ ผืนละ20 บาทนะครับไปซื้อที่บ้านนะครับมะเกลือใหม่นะครับ ราคามิตรภาพนะครับถ้าออกงานคณะสงฆ์ต้องรอออกงานคณะสงฆ์นั่นราคาคณะสงฆ์อีกต่างหากนะครับ
คือมาช่วยคณะสงฆ์ค่ะช่วยคณะสงฆ์
<laughs> ช่วย ภิกษุสงฆ์ ครับ ถ้าออกคณะสงฆ์ก็ช่วยคณะสงฆ์นะครับแต่ถ้าซื้อเป็นร้อยก็คุยกันอีกทีเนาะ
ค่ะ
แล้วแบบราคาส่งที่ไปขายต่อ
ราคาส่งอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ราคาส่งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ราคาส่งก็เดี๋ยวคุยกับพี่เขาเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไปนะครับ พี่พิสมัยนะครับแล้วก็คุณยายหมวยนะครับ คนขยันไม่อดตายนะครับเนี่ย ท่านผู้ช่วยขยันก็ดูคนขยันด้วยกัน <laughs> เราดูบรรยากาศกันนะครับก็ถือว่า
โอเคยังคะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับ